สวัสดีครับ พบกับผมรังสิมันต์ ราชนิยมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ประวัติความเป็นมาท่วงท่าการเต้นต่างๆ และเทคนิคต่างๆ ของลีลาศกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราไปตามชมกันดีกว่านะครับ เชิญครับ
ประวัติกีฬาลีลาศในประเทศไทย แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่ากีฬาลีลาศแพร่หลายเข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่แต่จากการสันนิษฐานเชื่อว่า น่าจะเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โดยมีบันทึกของหม่อมแอนนา ว่าได้ลองแนะนำให้ท่านรู้จักกับการเต้นของชนชั้นสูง แต่ท่านกลับรู้จักการเต้นชนิดนั้น ได้ดีอยู่แล้ว คาดว่าน่าจะทรงศึกษาจากตำราต่างประเทศด้วยพระองค์เอง ต่อมาลีลาศค่อยๆเป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด และมีการจัดตั้งสมาคมสมัครเล่นเต้นรำ ในพ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า โดยมีหม่อมเจ้าไวยากรณ์ วรวรรณเป็นประธาน และจัดการแข่งขันเต้นรำขึ้นที่วังสราญรมย์ มีพลเรือตรีเฉียบแสงชูโต และคุณประนอมสุขุม เป็นผู้ชนะในครั้งนั้น และคำว่าลีลาศก็ได้ถูกบัญญัติขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเกิดสมาคมครูลีลาศแห่งประเทศไทย ขึ้นมาแทนสมาคมสมัครเล่นเต้นรำ จากเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การเต้นลีลาศก็ซบเซาลงไป และกลับมาคึกคักอีกครั้งในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จนกระทั่งยื่นจดทะเบียนสมาคม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และใช้ชื่อว่าสมาคมลีลาศแห่งประเทศไทยตั้งแต่นั้นมา การเต้นลีลาศนับว่าเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน นอกจากจะได้ออกกำลังกาย สุขภาพแข็งแรง เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีแล้ว ยังทำให้เราได้ฝึกสมาธิ ฝึกการเข้าจังหวะเพลง ฝึกการบังคับร่างกายหลายๆส่วนในเวลาเดียวกัน และยิ่งกว่านั้น คือการได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่ได้มาเต้นลีลาศกับเรา ถือว่า ถือว่าเป็นการเข้าหาสังคมในอีกวิธีหนึ่ง
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงเพราะเพศอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมายเฝ้าหลง พะวงไม่วายไม่นายกมล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปรนทั้งยังดลเธอให้กับฉัน
อย่างไรเมื่อสมัยก่อนนี้คือถ้าย้อนไปสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าที่เป็นประธานชมรมอสมอาสาสมัครสาธารณสุข
ค่ะ
ของระดับจังหวัดอำเภอตำบล
ค่ะ
เขาจะมีการจัดงานเพื่อหารายได้เข้ากองทุนในชมรม
อืม อือฮึ
ก็โดยการจัดงานแบบลีลาศรำวง
อืม
จังหวัดนครนายก และพอนั่นก็งานนี้มันก็จะเผยแพร่กันไปทั่วหมดคือที่ไหนมีลีคือมีงานปั๊บคือรู้แล้วว่าคือลีลาศรำวง
อืม
แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่นั้นที่ กำเนิดเกิดมากันจริงๆเนี่ยที่รู้จักลีลาศก็คือนู่นตั้งแต่อยู่จังหวัดนครนายก
อืม
ที่เป็นประธานอสมเพราะจะเป็นคนจัดงานเองแล้วก็จะเล่นเองด้วย
สมัยเป็นครูสอนหนังสือ นายอำเภอ นายอำเภอบางเขนท่านอุทิศขันธพินเนี่ยเขาเชิญครูสอนลีลาศมามาสอนให้ข้าราชการในเขตบางเขนที่ศูนย์เยาวชนบางเขนคุณครูก็มาเรียนกับเขาด้วยตอนเย็นๆนะคะก็เริ่มรู้จักลีลาศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ชอบค่ะ
ค่ะทำให้เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อยากอ่อนเยาว์นะคะ จะต้องมาเต้นเรียนลีลาศนะคะ เอ่อการเต้นลีลาศเนี่ยทำให้เราบุคลิกดีขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังเราจะตรง เวลาที่เราวิ่งหรือว่าทำอะไรเนี่ยบางทีมันจะเกิดอาการเจ็บหัวเข่าใช่ไหมคะแต่ถ้าลีลาศเนี่ยมันจะได้ออกกำลังกายทุกส่วนเลยค่ะ
ให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีร่าเริงแจ่มใสนะคะไม่ไม่หงอยเหงาอยู่กับบ้านวัยเกษียณนี้ควรจะออกมา บริหารร่างกายด้วยการลีลาศนะคะ
พูดถึงการเต้นลีลาศเนี่ยถ้าในหลักหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็หนึ่งเป็นการได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายให้ร่างกายของเราได้มีการยืดหยุ่นทุกเส้นสายมันก็แล้วแต่จังหวะบางจังหวะก็อาจจะทำให้เราค่อยๆผ่อนคลายแต่บางบางบางจังหวะก็จะทำให้เรากระชับขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นมันก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงสเต็ปของการเต้นลีลาศเนี่ยถ้าเป็นมันแล้วแต่ทำนองคองธรรมของเพลงเขาถ้าเพลงมันจะมีตั้งแต่กระชับสูงขึ้นแล้วก็กระชับกลางแล้วก็แบบระบบผ่อนคลายคือจังหวะอาจจะเป็นแทงโก้หรืออะไรพวกนี้ที่เป็นลีลาศตรงนี้มันจะทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ในร่างกายของเราได้ยืดเส้นยืดสาย
ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับประวัติความเป็นมาของลีลาศอ่ะสนุกกันใช่ไหมล่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ